มีใครสงสัยเหมือนจอยไหมคะว่า เมื่อองุ่นสุกแล้วเราสามารถปล่อยให้เขาแขวนค้างต้นได้นานเท่าไหร่นะคะ วันนี้จอยจะพามาดูค่ะ ก็ต้นที่เห็นเนี่ยค่ะ พวงทั้งสองพวงนี้นะคะ ก็คือพันธุ์อนูต้าค่ะ ต้นนี้ครบกำหนดไปเมื่อ สิบเจ็ด วันที่แล้วนะคะ กำหนดตัดนะคะ มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังพุนนะคะ แล้วก็จอยก็ปล่อยค้างต้นไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ และนี่ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็อนูต้าค่ะ แต่ว่าข้างๆเนี่ยคือพันธุ์ ลิลลี่ออฟเดอะวัลเล่นะคะ เห็นไหมคะว่า เขาสามารถอยู่ค้างต้นได้นาน ตอนนี้ก็ สิบเจ็ด วันก็ประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆนะคะ จอยว่าน่าจะ อยู่ได้ถึง ยี่สิบ วันนะคะ หรืออาจจะถึงเดือนได้ค่ะ แต่ ผิวเขาก็จะเริ่มไม่สวยนะคะ ที่จริงแล้วจอยไม่ได้ตั้งใจนะคะว่าจะ เอาเขาค้างต้นไว้เนาะ แต่ทีเนี้ยพอดีจอยจะไปฝากญาติค่ะ ช่วงปีใหม่ค่ะ ก็เลยค้างต้นไว้ เป็นไงคะ ยังสวยอยู่นะคะ อนูต้า ลินลี่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ